สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะพี่ก้อยจะมารีวิวนะคะ ต่อผมไซส์ 30 นะคะ นี่ยาวประมาณนี้เลยนี่สวยมากเลยนะคะรุ่นนี้จะเป็นเกรดนางฟ้าของที่ร้านพี่ก้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวสวยๆกันเลยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ น้องแป้งคนสวย <laughs> ขอบคุณค่ะ